<laughs> ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้านะคะ ก็คืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนัก มันเลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบดูแบบหน้าเรียวขึ้น ดูหุ่นเหินหรือแบบอะไรอาจจะดูเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันนี้สาบานเลย
คนมองว่าเรา up หน้าอย่างนี้เราแบบไปแอบฉีดโบท็อกซ์เติมฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่ามันจะต้องไปฟิลเลอร์หรือแบบอะไร คือบางทีคนจะชอบมองว่าแบบจมูกเราไปทำอะไรไปเติมอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว บางทีการ แต่งหน้าหรือว่าอะไรมันก็มีส่วนที่ทำให้เหมือนแบบดูศัลยกรรม แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าตัวเชียร์ไม่ได้ทำอะไร
ยืนยันนะคะว่าเราไม่ได้พึ่งมีดหมอหรือ up หน้าอะไรเลย
ยืนยันค่ะว่าไม่ได้พึ่งมีดหมอค่ะนี่ยืนยันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เชียร์เองค่ะ ตอนนี้เชียร์มีของดีที่ต้องบอกต่อ นี่เลย ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก Sye S ช่วยเผาผลาญไขมัน ลดสัดส่วน หุ่นเป๊ะภายใน 7 วัน ย้ำว่าแค่ 7 วัน เห็นผลเลยค่ะ Sye S อร่อย ทานง่าย ไม่ต้องชง แค่เทใส่ปาก 1 ซอง เท่ากับ 6 แคปซูล การันตีด้วยยอดขายดีอันดับหนึ่ง ดีแบบนี้อย่ารอช้านะคะ เชียร์มั่นใจ Sye S เท่านั้นค่ะ
ชาเม่ เสน่ห์ของผิวสวย
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย 094-709-4444 089-071-8889 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.
science2u.com.